รับเข้าบริการซ่อมอีกหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้เป็น GX240 รุ่นเก่านะครับ ตัวนี้มาด้วยอาการเจ้าของบอกว่าเขาได้ประกอบมาแล้ว คือเปลี่ยนก้านเปลี่ยนแหวนเปลี่ยนสูบเปลี่ยนคาบูเปลี่ยนหัวเทียนเปลี่ยนซิล มาครับแต่ไม่ติด เจ้าของให้เพิ่มฝั่งชาร์จให้ด้วยนะครับ อันนี้ผมจะทำให้เสร็จภายใน EP เดียวเลยนะครับ เดี๋ยว เพื่อนๆมาชมไปพร้อมๆกันแล้วว่าอาการมันเป็นยังไงมันถึงไม่ติดนะครับเจ้าของก็เปลี่ยนของใหม่มาแล้ว เดี๋ยวผมขอค้างเรียบร้อยตัวนี้ไว้ก่อนนะครับ สภาพโดยรวมก็มาแบบนี้เลยนะครับ น็อตถ้อยเสียก็ไม่ใช่ย่อยนะครับ เนี่ย เป็นน็อตหุนมาแล้วนะครับ แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจัดการให้ใหม่ ดูจากโดยรวมก็น็อตฝาสูบเป็นธรรมดานะครับเนี่ยร้อยโผล่ทะลุฝั่งนี้เลยนะครับ มา เรามาถอดรื้อดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ว่ามันเป็นยังไงอะไรมันถึงไม่ติดนะครับ แต่ว่า ผมจะไม่ลองก่อนผมจะรื้อถอดออกกันเลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยว ผมต้องเซตให้ใหม่อยู่แล้วต้องจกก้านออกฝั่งชาร์ปนะครับ มา เรามารื้อดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับ เราก็จะถอดอุปกรณ์ต่างๆนะครับ หม้อกรอง กระโปรงฝาครอบพัดลม อุปกรณ์ต่างๆนะครับฝาสูบเพื่อเราจะได้เอาก้านออกมาฝั่งชาร์ปก่อนนะครับ แล้วก็พิจารณาไปด้วยเลยนะครับว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรที่มันไม่ติดนะครับน้ำมันเครื่องนี้เราก็จะใช้ภาชนะสะอาดมารองไว้นะครับ เพื่อให้ใช้ใหม่ได้ครับเพราะว่าเจ้าของเพิ่งจะใส่มายังใส่คลิกอยู่เลยครับ ยังไม่ได้ติดนะครับเพราะว่าเครื่องยังติดไม่ได้นะครับ น้ำมันเครื่องไหลหมดแล้วเรามาถอดฝาหลังดูเลยว่ามันเป็นยังไงข้างในอะไรยังไงบ้างนะครับ อุปกรณ์ข้างในก็ดูไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับก็ปกตินะครับเนี่ย ก้านก็ใหม่กริปลูกสูบก็ใหม่กริปเลยนะครับเนี่ยแต่ว่าเป็นของเทียม เจ้าของก็ดูประกอบมาดีด้วยนะครับเนี่ยแต่ไม่ติดนะครับเดี๋ยวเราดูไปเรื่อยๆว่ามันเป็นอะไรนะครับ เดี๋ยวเราเอาก้านออกจากลูกสูบแล้วจะได้เอาก้านไปล้วงในวงก้านเพื่อใส่ชาร์ปกันนะครับ น็อตทุกตัวนี่ถอดออกง่ายนะครับเพราะว่าเจ้าของเพิ่งประกอบมายังไม่เกิดการล็อกตัวนะครับแต่ว่ามีน็อตขาดคาโมเล่หนึ่งตัวครับเดี๋ยวเราเอาออกให้นะครับ ไปครับเราไปล้วงวงก้านกันครับเมื่อหาศูนย์ได้ที่แล้วก็จะรออะไรนะครับล้วงไปเลย มาเราก็เอาไปใส่แผ่นชาร์ปกันครับ น็อตฝาสูบนี่ผมจะตาบใส่เกลียวสปริงแล้วก็ใส่เป็นน็อตเดิมให้เหมือนเดิมนะครับ จะได้ดูดีมีชาติตระกูลนะครับ ตอนนี้เราก็ได้แปลงชาร์ปใส่เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็พร้อมประกอบนะครับ แต่ว่า GX 240 270 8แรง9แรงเนี่ยมัน จะไม่มีชาร์ป ที่วงขนาดของ ใส่ของมันได้เลยนะครับ เราจะต้องเอาชาร์ปยี่ห้ออื่นมา ห่อแล้วก็ตัดใส่นะครับ ไม่เหมือนพวก 6.5 หรือว่า 13 นะครับ เราจะ หาชาร์ป ที่ รุ่นที่ใกล้เคียงกับข้อมันแล้วแค่มาล้วงวงก้านแล้วก็ใส่ได้นะครับ แต่8แรงนี่เราต้องมาตัดห่อเอาก็ ราคาก็จะแพงกว่า ฝั่งชาร์ป 6.5 หรือว่า 13 หน่อยหนึ่งนะครับ เครื่องประกอบใหม่เนี่ยผมก็จะเน้นชโลมน้ำมันตามจุดสำคัญของมันนะครับอย่างเช่น วงข้อก้านลูกปืน ซีลต่างๆนะครับ ก็จะเน้นชโลมน้ำมันหน่อยครับเพื่อการหล่อลื่นนะครับ เดี๋ยวใส่วาล์วประกอบฝาสูบเสร็จเนี่ยผมก็จะ เอาคอยมาลองเทสไฟดูสิครับ เพราะว่าจากที่ผมถอดหรือดูเช็คอุปกรณ์แล้วก็ประกอบเข้าไปเนี่ย แล้วก็จากที่เจ้าของเขาประกอบมาเนี่ยผมยังไม่เห็นจุดบอดเลยนะครับ ว่าที่สาเหตุทำให้เครื่องสตาร์ทไม่ติด ก็น่าจะเหลือ2อย่างคือไฟกับคาบูเนี่ยครับ เราก็มาถึงขั้นตอนใส่คอยเราเช็คไฟดูสิครับว่า ไฟออกสม่ำเสมอไฟออกแรงดีไหมนะครับ คลิปนี้ผมจะโชว์เครื่องมือด้วยนะครับเครื่องมือ test คอยล์นะครับแม่ โอ้โหไม่ออกครับไฟดูแล้วทำท่าน่าจะเสียนะครับน่าจะมีปัญหานะครับคอย แต่จริงๆแล้วผมไม่มีตัว test เดี๋ยวผมก็ลองได้นะครับแต่ว่า เรามีแล้วเราก็ ทำโชว์ท่านผู้ชมหน่อยเพื่อจะได้ดูดีมีชาติตระกูลนะครับ เดี๋ยวจะปักตะกร้าไว้ให้ใน TikTok นะครับ โอเคยืนยันได้เลยคอยตัวนี้เสียแน่นอนนะครับ สรุป ได้ว่าไม่ที่แน่ชัดนะครับคอยแน่นอนนะครับคอยตัวนี้สภาพเสื่อมนะครับคอยเสื่อมนะครับมันออกครับแต่ว่าออกน้อยแล้วก็ออกมั่งไม่ออกมั่งนะครับ ฟันธงได้เลยครับเสียครับ มาแล้วเรามาลองคอยกันใหม่นะครับเอาคอยใหม่ตัวใหม่ที่ผมมีของใหม่ลองใส่ดูนะครับแล้วก็ลอง test ดูครับว่าเป็นไงนะครับแตกต่างกับของตัวเก่าเมื่อกี้ไหมนะครับ ด้วยเครื่อง test กระแสไฟจากคอยนะครับแหม่ช่างดูดีมีชาติตระกูลจริงๆ มาเอาคอยใหม่ลองใส่ดูสิครับ ว่าจะเป็นยังไง โอ้โห ไฟแป๊ดเลยไฟยังฟ้าผ่า ดึงกี่ทีกี่ทีก็ออกสรุปคอยใหม่ ใช้ได้ไฟแรงนะครับ ด้วยเครื่อง test คอยนะครับเดี๋ยวผมจะปักตะกร้าไว้ให้ใน TikTok นะครับคอยดูกันนะครับ ผมก็จะประกอบคาร์บูเรเตอร์นะครับ คาร์บูเรเตอร์นี่ก็ใหม่เอี่ยมเลยนะครับเนี่ย ยังไงก็ไม่น่าจะมีอะไรเสียหายแน่แต่ว่าเราอาจจะต้อง ปรับแต่งจูนน้ำมันเพื่อให้ เครื่อง smooth เท่านั้นเองนะครับ คาบูนี่เจ้าของก็เปลี่ยนมาใหม่สิ่งๆเลยนะครับเนี่ยแต่ว่าถึงจะเป็นของเทียมแล้วก็เป็นของใหม่นะครับ คลิปนี้อาจจะประกอบไม่ครบตัวนะครับเพราะว่า น็อตที่ใส่ฝาครอบพัดลมหรือว่ากระโปรงนะมัน ตัวแข็งมันหวานมาเลยนะครับแล้วก็ ชุดอุปกรณ์ที่เกลียวสปริงที่ผมจะตามให้ลูกค้าคือมันหมดพอดีผมก็ได้แจ้งกับลูกค้าแต่ลูกค้าก็จะมาเอาเครื่องพอดีเขาบอกว่าเดี๋ยว ไองานตรงนี้เขาไปทำเองเอาแค่ติดได้สะดวกเดี๋ยวผมประกอบเสร็จผมก็จะยกลงแท่นข้างล่างแล้วก็ ลองติดให้ท่านผู้ชมดูเลยว่าใช้ได้แล้วก็ส่งงานแค่นั้นส่วนถังน้ำมันกระโปรงพัดลมเดี๋ยวเจ้าของไปจัดการเรื่องเกลียวน็อตเองนะครับ คอยเสียนี่ก็แหม่ทรงจ้าบัดใจจริงๆเลยนะครับเนี่ย ใส่หม้อกรองอากาศเสร็จเดี๋ยวเราก็จะยกลงไปสตาร์ทกันแล้วนะครับ น้ำมันเครื่องนี่ผมเปิดเติมทางฝาครอบวาล์วนะครับว่าสะดวกไวดีครับ คือมันสะดวกกับฝาครอบวาล์วมันฟ้างไงครับตรงระบบฝาครอบวาล์วมันฟ้างมันไม่ค่อยหกครับถ้าเกิดเราเติมตรง ที่เติมที่ถ่ายมันก็จะ ต้องใช้กลวยอีกลำบากนะครับ มาเราก็มาลองสตาร์ทกันดูนะครับว่า ติดง่ายขนาดไหนเบานิ่มไหมนะครับเปลี่ยนคอยใหม่แล้วนะครับ ติดง่ายมากครับทีเดียวติด เร่งก็ตอบสนองมือดีมากเลยครับ น้ำมันหมดแล้วน้ำมันหมดแล้ว เดี๋ยว น้ำมันไม่มีแล้วน้ำมันหมด น้ำมันหมดสายแล้ว เดี๋ยวเจ้าของก็มาผมให้เจ้าของซื้อเกลียวสปริงมาให้แล้วผมก็จะทับเกลียวสปริงค่อยใส่ข้อพัดลมไปนะครับ ก็ถึงได้บอกว่ารอผมก็เลยเอาไปติดให้ท่านผู้ชมดูก่อนเพราะว่าคลิปเราคงจะจบเพียงเท่านี้นะครับอันนี้ก็พร้อมส่งงานแล้วนะครับ ใครเข้ามาดูแล้วอย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ช่องคนเป็นช่างให้ด้วยนะครับเพจมีทั้งเพจ Facebook YouTube แล้วก็ TikTok นะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่า ขอบคุณและสวัสดีครับ